เรียกว่าเราจะมีการคุยกับลูกค้าและออกแบบให้ลูกค้าทุกบานเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มีเจาะจงว่ารูปแบบของเราอะค่ะจะเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะอยู่กับการใช้งานของลูกค้าหรือว่าลูกค้าต้องการอะไรก็สามารถบอกมาได้แล้วเราก็จะออกแบบให้
เนี่ยครับเป็นลักษณะตัวอย่างงานจริงเนาะที่พี่เอามาปรับใช้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ตัว ของ รางบานเฟียมค่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะจะใช้กับบานเปิดเท่านั้นเพราะว่าพอเวลาที่เราแต่งไปมันจะเข้ากับตัวเฟรมพอดีนะคะเส้นค่ะเรื่อง
เส้นคือทางเราอะครับก็ปีหน้าเนี่ยก็คือเรามีการพัฒนาส่วนของตัวรูปแบบอุปกรณ์แล้วในส่วนของที่เป็นงานเส้นต่างๆที่จะออกมาให้กับลูกค้าเพิ่มเติมเนาะแล้วเรื่องเส้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับปัจจุบัน
อย่างเรื่องเส้นใช่ไหมคะพี่ต้องบอกว่าปีนี้ค่ะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะเกือบสมบูรณ์แล้วเพราะว่าการสั่งเส้นของพี่ไปอะค่ะไม่เคยติดปัญหาเลยไม่เคยติดปัญหาในเรื่องเส้นไม่มีเลยไม่มีติดปัญหาในเรื่องจะใช้ตัวนี้ตัวนี้ต้องไปดึงจากสาขานี้ไม่มีเลย
ก็ขอบคุณครับทางบริษัทเราก็จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆอันไหนที่มันไม่ดีหรือมีข้อบกพร่องเราก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ค่ะ